สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เจอกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้อง ก็คลิปนี้นี่สิมาอัปเดตพี่น้อง อันนี้เป็นนาของผมอันนี้ นาไอ้ข้าวเหนียวกข6พี่น้อง นาหว่าน นาหว่านนี่ฮวงข้าวก็ โอ้ กำลังได้พี่น้อง มันเริ่มก้มมาได้นี่ ฮวงข้าวนี่ผมว่ากับพอๆกับนาดำนั่นแหละพี่น้อง พอๆกับนาดำ เห็นบ่นี่ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้สีมันงามนะจักหน่อยนี่ เห็นบ่ฮวงข้าว ฮวงข้าวเห็นบ่นี่ เบิ่งฮวงหนึ่งเนาะ เห็นบ่นี่ฮวงข้าวนี่พี่น้อง ก็ดก ดกพอๆกับนาดำมาแหละพี่น้อง ดกพอๆกับนาดำ อยู่ที่เฮาบำรุงคือว่านั่นแหละ อันนี้นี่ผมตัดใบข้าวไอ้วันที่ 3 กันยายนพี่น้อง วันที่ 3 กันยายน นี่เห็นบ่ฮวงข้าว ก็กำลังได้นี่พี่น้อง เห็นบ่ เขาว่ามันสิคาจะรอจะแลมันก็บ่คาเด้พี่น้อง ขอแค่เฮาบำรุงได้พี่น้อง ถ้าเราบำรุงได้มันไม่คาพี่น้อง เห็นบ่นี่ ข้าวเหนียวกข6 โอ้ย ฮวงนี่คือดกดีแท้ เอ้า นี่พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เห็นบ่ บ่ล้มเด้พี่น้อง หม่องล้มมันก็ล้มอยู่ ล้มหม่องไอ้น้ำมันหลายแหละพี่น้อง หม่องมันบ่ล้มมันก็บ่ล้ม แต่ส่วนมากสิบ่ล้มพี่น้อง นี่เห็นบ่ โอ้ย นี่ สำหรับผู้ใดที่ถามมาก็ผมอัปเดตให้เบิ่งก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเหนียวกข6ของผมนี่ นี่เม็ดสิออกดำๆแหน่จักหน่อย นี่ข้าวเหนียวกข6ต้นเตี้ยพี่น้อง สูงเท่าเอว สูงเท่าเอว เห็นบ่ บ่คาพี่น้อง บ่คา ผลผลิตนี่เป็นที่น่าพอใจพี่น้องเอ้ย ป๊าดเนาะ กะนี่แหละพี่น้อง สำหรับไผที่สิแก้ปัญหา อยากแก้ปัญหาเรื่องข้าวล้มนี่ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ข้าวกำลังล้มนะพี่น้อง ข้าวก็กำลังล้ม ถ้าข้าวผู้ใด หรือว่านาผู้ใดที่ข้าวต้นมันสูงนะพี่น้อง มีสิทธิ์พี่น้อง มีสิทธิ์เสี่ยงที่ข้าวจะล้ม นี่ เห็นบ่นี่ อันนี้ของผมนี่ตัดวันที่ 3 กันยานี่พี่น้อง ก็บ่ทันได้ล้มเด้พี่น้อง เพราะว่าต้นข้าวมันเตี้ยเนาะ รวงนี่ฮวงก็ดกพอๆกับนาดำมาเลยพี่น้อง ขอแค่เราบำรุงได้ และอีกอย่างมันบ่ค่อยมีหญ้าพี่น้อง เห็นบ่นี่ มันไม่ค่อยมีหญ้า พอมันไม่มีหญ้าปั๊บนี่ เราใส่ปุ๋ยไปนี่ มันบ่มีหญ้ามาแย่งกิน มันไม่มีหญ้ามาแย่งกินไอ้สารอาหารเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้มัน ฮวงมันดก ฮวงมันใหญ่ แต่มองนี่มันสูงๆ มันก็ล้มอยู่นี่พี่น้อง นี่ขนาดตัดเดือนกันยาว่าต่ำแล้วมันก็ยังล้มอยู่นะพี่น้อง นี่เห็นบ่น้อยๆหนึ่ง นี่แต่บ่อันนั้นปานใดพี่น้อง แต่ก็เดี๋ยวเบิ่งอีกเทื่อนึงพี่น้อง อันนี้ฝั่งนี้นี่ ฝั่งนี้เขาก็ตัดคือกันแต่เป็นข้าวมะลิ 105นี่ ไอ้ฝั่งนี้ อันนี้บ่แม่นนาผมอันนี้นาข้างๆพี่น้อง ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง สำหรับไอ้ใครที่ อยากจะแก้ปัญหาข้าวล้มก็พี่น้องก็ตัดคือว่านั่นแหละควบคุมความสูงมันนะพี่น้อง เห็นบ่นี่ฝั่งนี้ก็ข้าวมะลิ105ก็ไม่ล้มของเขานี่เห็นบ่ เบิ่งความสูงของมันนี่ อันนี้นี่ น่าจะหน้าขาแล้ววะ บ่หน้าขาก็ซ้ำๆเอวพี่น้อง ข้าวนี่ถ้าออกรวงแล้วนี่สูงเท่าเอวนี่พอดีพี่น้องพอดี บ่ล้ม แล้วก็ได้ผลผลิตดีพร้อมนะเพราะว่ามันไม่ล้มอะเนาะพอมันไม่ล้มนี่มันสิเต็มเม็ดเต็มหน่วยพี่น้อง มันเต็มเม็ดเต็มหน่วยแหละ แม่นบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นก็เฮ็ดข้าวก็อย่าล้มพี่น้องอย่าให้มันล้มควบคุมความสูงให้มันได้มันคือตัวเดียวเลย ปัญหาหลักๆนี่ปัญหาหลักๆอ่ะผมสิย้ำสิบอกอยู่เสมอว่า ข้าวนี่ที่มันล้มน่ะเพราะอะไรสาเหตุหลักเลย สาเหตุหลักมันก็คือต้นมันสูงพี่น้อง ต้นมันสูง แม่นบ่ ส่วนสาเหตุรองก็คือพี่น้องสาเหตุรองก็คือพวกฝนฟ้าอากาศลมพวกเนี้ย มันสิเฮ็ดให้มันล้มเพราะว่ามันพัดนะเนาะ แต่ถ้าข้าวใครมันก้มมันโค้งแล้วมันล้มก็ไม่ค่อยมีปัญหาพี่น้อง แต่นี่เป็นสภาพนี่พี่น้องนี่ เห็นบ่ถ้าต้นข้าวมันเพิ่งออกรวงแบบเนี้ย กำลังชี้โดชี้เดแบบเนี้ยมันกำลังเป็นน้ำนมแบบนี้แล้วมันล้มน่ะอันนั้นนะมีปัญหาแน่นอนพี่น้องมีปัญหาแน่นอนอาจจะทำให้ข้าวลีบได้เพราะว่ามันสังเคราะห์แสงไม่ได้มันบ่ล่ะ แต่ถ้ามันก้มมันโค้งแล้วนี่เห็นบ่ มันก้มมันโค้งแบบนี้แล้วนี่มันเลยระยะน้ำนมแล้วนี่แบบนี้ล้มก็ไม่มีปัญหาพี่น้องบ่ต้องกังวล กะนี่เด้อพี่น้องเด้อนี่อัปเดตให้เบิ่งกันเด้อ ตัดใบข้าว3กันยายนพี่น้องวันที่3กันยายน ไผที่บอกว่า ตัดเดือนกันยามันสิค่าจะรอจะแลกะเบิ่งเอาพี่น้อง มันบ่ค่าดอก ขอแค่เฮาบำรุงได้พี่น้องเอ้ย แต่ถ้าเราบำรุงได้นี่ ต่อให้ตัดเร็วแค่ไหนก็ ข้าวอาจจะล้มก็ได้นะแม่นบ่พี่น้อง บางคนห้อยต้นข้าวนี่ห้อยสูงใหญ่ ฮวงนี่ดก ฮวงดกดีขนาดเลย ต้นสูงใหญ่รวงดกใหญ่ แต่สุดท้ายเนี่ยข้าวคุณล้ม คุณคิดว่ามันจะได้ข้าวไหมแม่นบ่ล่ะ ตรงกันข้ามอะพี่น้องตรงกันข้ามกับนาเราที่เราตัด เราตัดปุ๊บไอ้ต้นมันอาจจะไม่ใหญ่เท่าไหร่แม่นบ่ล่ะ ต้นมันอาจสิบ่ใหญ่ปานใดนี่ ฮวงมันก็ อาจสิบ่ใหญ่ปานใด อาจจะประมาณสัก 80-90% แต่พี่น้องแต่ต้นมันเตี้ยและต้นข้าวก็ไม่ล้ม และมันก็ได้ข้าวเม็ดเต็มทุกเม็ดนี่ แม่นบ่ แต่ตรงกันข้ามอีกทีนึงกับรวงข้าวที่ของคุณใหญ่ๆอ่ะ แต่มันล้มก่อนวัยอันควรอ่ะ คุณไม่ได้หรอก แม่นบ่ ถึงฮวงเจ้าสิใหญ่ส่ำใด ข้าวเจ้าล้มก่อนก็มันก็ใส่เม็ดบ่เต็มคือเก่า แต่แบบนี้นี่ข้าวมันต้นมันเตี้ย แม่นบ่ เฮาจำกัดความสูงมันได้ ฮวงข้าวมันอาจสิบ่ใหญ่ปานใด สำหรับบางคนนะ แต่สำหรับผมนี่ รวงข้าวประมาณนี้นี่ มันก็เป็นที่น่าพอใจเด้พี่น้อง ก็คือต้องแลกมาน่ะ กับข้าวล้มกับข้าวไม่ล้มนะพี่น้อง ผมเอาแบบนี้ดีกว่า กะโอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง อาจจะไม่มีสาระอะไรหรอก นี่เบิ่งเอานี่พี่น้อง ฮวงข้าวนี่ อุ้ย นี่ มันบ่คาจะรอจะแลนะ ผมว่า เห็นบ่ ขอแค่เราบำรุงได้พี่น้อง เร่งต้น ตัดเดือนกันยานี่ คือต้องบำรุงลำต้นให้มันใหญ่ไว้ก่อนพี่น้อง บำรุงลำต้นให้มันใหญ่ไว้ก่อน เพราะว่าพื้นฐานของรวงข้าวนี่ ลำต้นจะต้องใหญ่ก่อนพี่น้อง คือช่วงไอ้ใครที่ตัดใบข้าวช่วงไอ้เดือนกันยานะพี่น้อง อย่าไปหวังว่าสิฮับฮวง เอากับฮับฮวงเด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปหวังแบบนั้น เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นข้าวไวแสงพี่น้อง คือเวลามันสั้น แม่นบ่ พอเวลามันสั้นนี่ มันกลมประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแล้วมันก็ถอดรวงเลยเด้พี่น้อง เพราะฉะนั้นมันมีเวลากินปุ๋ยรับรวงแค่อาทิตย์เดียวพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ เฮาอย่าไปหวังกับปุ๋ยฮับฮวงพี่น้อง เพราะว่าเวลามันกระชั้นชิด เพราะฉะนั้นเราต้องบำรุงต้นให้มันใหญ่ก่อน เพื่อเป็นพื้นฐาน แม่นบ่ล่ะ แต่สำหรับนาใครที่ตัดเร็วก็อันนั้นก็หวังกับปุ๋ยรับรวงได้พี่น้อง เพราะว่ามันมีเวลา ข้าวมันกลมเป็นเดือนนะพี่น้อง ไอ้นาไผที่ตัดเร็วนะ มันสิกลมเดือนกันยาปั๊บมันจะกลมทั้งเดือนเลยเนี่ย ต้นข้าวน่ะกลมทั้งเดือนเลย เพราะฉะนั้นมันมีเวลากินปุ๋ยนานนะเนาะ แต่สำหรับข้าวใครที่ตัดเดือนกันยานี่ ต้นข้าวมันจะกลมแค่ 1 อาทิตย์เท่านั้นพี่น้อง กลม 1 อาทิตย์เท่านั้น มีเวลากินปุ๋ยแค่ 1 อาทิตย์ รับรวงสร้างท้องนี่นะ เพราะฉะนั้นนี่ เราอย่าไปหวังกับรับรวงพี่น้อง บำรุงอัดเลย บำรุงอัดให้ต้นมันใหญ่ ก็เหมือนที่ผมบอกคลิปผ่านๆมานั่นแหละ ถ้าถึงเดือนกันยาปั๊บแล้วนี่ ถ้านาใครที่ต้นข้าวมันยังเล็กอยู่นะพี่น้อง อย่าไปรอใส่รับรวงเด้อพี่น้อง ให้ใส่ก่อนเลย ใส่บำรุงให้ต้นมันใหญ่ก่อนเลย เพราะว่าถ้าเราจะไปรอให้ต้นข้าวมันกลมก่อนค่อยใส่นะ มันก็กลมแบบเล็กๆนะพี่น้อง เพราะว่ามันพื้นฐานต้นข้าวมันเล็กไง เพราะฉะนั้นนี่ บำรุงต้นให้มันใหญ่เลยพี่น้อง คือจั่งอันนี้แหละ เห็นบ่นี่ ถ้าเฮาบำรุงต้นให้มันใหญ่ เหมือนที่ผมถ่ายให้เบิ่งคลิปผ่านๆมานะ ห้วย ฮวงมันก็ใหญ่ตามพี่น้องเอ้ย ดูช้างให้ดูที่หาง ดูนางให้ดูที่แม่ ดูต้นข้าวก็ให้ดูที่รวงข้าว แม่นบ่ จะดูที่รวงข้าวใหญ่ ต้นข้าวก็ต้องใหญ่ แม่นบ่ บ่แม่นคนเลยพี่น้อง ถ้าคนนี่ ห้วย คนตัวเล็กๆ แต่สามารถศัลยกรรมให้นมใหญ่ได้ แม่นบ่ แต่ต้นข้าวนี่ เราศัลยกรรมให้ต้นข้าว เราจะศัลยกรรมให้เมล็ดข้าวใหญ่ไม่ได้เด้พี่น้อง เพราะว่าต้นข้าวมันบ่แม่นคนเนาะ ต้นข้าวนี่ต้นเล็ก รวงก็เล็กตาม แต่คนนี่ คนตัวเล็ก แต่สามารถศัลยกรรมทำนมให้มันใหญ่ได้ แม่นบ่ อันนี้เป็นต้นข้าว มันไม่ใช่คน ผมเปรียบเทียบให้เบิ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นข้าวต้องต้นใหญ่ รวงจึงจะใหญ่ตาม อ่ะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมากมาย สวัสดีครับผม